สวัสดีครับ ผมธีร์ ธีระพงษ์ครับผม เพื่อนๆเห็นเซเว่นไหมฮะ วันนี้พอดีผมเห็นเซเว่นไหมครับผม นี่ วันนี้ผมจะพาไปแกล้งสาวๆเซเว่นดูนะฮะคอยดูว่าผมจะทำยังไงนะ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ตามผมมาเลยนะครับ รับรองมีฮา มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองแต่หัวใจเป็น รักเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น หากไม่เห็นฉันจะไม่มอง ไม่มอง วางไงวะ มองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้ บนฟ้า สีดาว พี่ยังไม่ถูกเลยเหรอ ก็ให้เสียสีที่โลกยกย่อง ที่สองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังจ้องมองเธอ ไปไหนเนาะ ฮี จุดจุดจุดอ่ะตบมือหน่อยพวกเรา ขอบคุณครับผม Happy birthday ครับผม รักเธอที่สุดเลยขอบคุณครับ